เออจับพึ่งอ่ะปรบมือพร้อมไหมคะ
แล้ว
กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่ใน
เท้า
ขอขวดของ
นาว
คอควายเข้า
นา
คอคนขึง
หาร
คอละคังข้าง
ป่า
งองูใจ
ตา
จอจานใช้
ดี
ชอชิงตี
นาง
ชอช้างวิ่ง
หนี
ชอโซ่ล่าม
ใจจี
ชอกระเชอคู่
ตัน
ยอหญิงโส
ปา
ดอชฎาสวม
บัน
ตอประตักหุน
หาร
ทอนฐานเข้ามา
งอ
ทอนางมนโทหน้า
หาง
ทอผู้เฒ่าเดิน
นวล
นอเนนไม่
นอน
ดอเด็กต้อง นิมนต์ตอเต่าหลัง
ตุน
ทอถุงแบก
ผล
ทอทหารอด
ต้น
ทอธงคนนี้
นน
นอหนูปัก
ไป
บอใบไม้ทับ
ผม
ปอปาตรา
จง
พอพึ่งทำ
นำ
ฝอฝาทน
ตา
พอพานบาน
ตัน
ฟอฟันสะอาด
ตัน
พอสำเภากลาง
ไป
มอม้าคึก
ฮัด
ยอยักษ์เขี้ยว
ไง
รอเรือพาย
ไป
ลอลิงไต่
นา
วอแหวนลง
หนา
สอสลาเงียบ
หนาว
สอฤษีหนวด
นาว
สอเสือดาวคะ
นอน
หอหีบใส่
ผ้า
ลอจุฬาท่าผะ
หนอน
ออ่างเนือง
นอน
ฮอนฮูกตา
โต
เย้
ไป
ฟอฟออะไร
ปอ
ฟอฟัน
ปัน